สมัครใจของฝ่ายหญิง ทางด้านสีวากามีก็ตกใจและเสียใจมากๆ
เปิดตัวนี้
ที่ลูกชายสุดรักพูดต่อหน้าทุกคนว่าเธอทำเรื่องที่ผิด
เปิดกดแตะไม่ได้
ทางด้านบิจาลาก็ได้ใช้โอกาสนี้เข้ามาพูดยุยงให้ยิ่งเกิดความแตกร้าว
ต้อง กดแช่ อย่างนี้
จนในที่สุดสีวากามีก็ได้บอกให้บาฮูบาลีเลือกระหว่างอาณาจักรกับเทวาเสนาบาฮูบาลีจึงได้บอกกับแม่ไปว่าหากข้าผิดคำสัญญา
เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเมนู เลือกเมนูหนึ่ง หนึ่งก็คือตัวนี้ เฟรนช์ฟรายสอง
ก็เท่ากับว่าข้าดูหมิ่นสิ่งที่เสด็จแม่อบรมสั่งสอนมาเมื่อสีวากามีได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้ดีว่าบาฮูบาลีเลือกหญิงสาวที่เขารัก
สาม สี่ สเต็ก แล้วก็ ห้า พวกที่มี
เธอเลยประกาศสถาปนาบัลลาลาขึ้นเป็นกษัตริย์ส่วนบาฮูบาลีก็ให้เป็นแม่ทัพ
พวกที่เป็นกระดูกไก่อะไรเงี้ย แล้วก็ปลา นี่ก็เป็นอุณหภูมิ
จากนั้นไม่นานวันราชาภิเษกก็มาถึง
ที่ให้เราเลือกหนึ่งสองสาม สี่ห้า
ราชพิธีถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
หก แล้วเราก็มาเลือก
มีประชาชนและทหารเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก
มาเลือกเมนูตัวนี้ กดครั้งหนึ่งก็ขึ้นว่าหนึ่ง
แต่ก็มีเพียงทหารไม่กี่คนเท่านั้นที่โห่ร้องสรรเสริญการขึ้นรับมงกุฎกษัตริย์ของบัลลาลา
เราจะเลือกแค่หนึ่งพอ เราจะเอา แค่ประมาณ
แต่เมื่อบาฮูบาลีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพประชาชนก็พากันแซ่ซ้องสรรเสริญ
ร้อยแปดสิบองศาร้อยแปด ร้อยแปดสิบองศา กดไปที่สอง
เสียงเรียกชื่อบาฮูบาลีดังกึกก้องไปทั่วทั้งอาณาจักรเหล่าทหารกล้าก็ขานรับความยิ่งใหญ่ของบาฮูบาลีกันอย่างพร้อมเพรียง
เก็บไปที่สองเสร็จ เราก็มาเลือกอุณหภูมิแล้วก็เวลา กดตัวนี้
จนทำให้พระราชวังที่แข็งแกร่งสั่นสะเทือนบัลลังก์ก็โอนเอนจนบัลลาหวาดกลัว
มันจะขึ้นให้เวลายี่สิบแปดแล้วก็เพิ่มลดเอาตาม ตามที่เราต้องการ
ในคืนนั้นบัลลาเอาแต่จ้องมองมงกุฎกษัตริย์ที่เขาใฝ่ฝันอยากครอบครองมานาน
ถ้าเราอยากจะเพิ่มเราก็บวก เราอยากลดเราก็ลบ
แต่พอได้มันมาครอบครองแล้วจริงๆ
เบียร์จะเอาแค่
เขากลับไม่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของของมงกุฎนี้เลย
ยี่สิบพอ
ทางด้านบิจาลาก็เข้าใจลูกดีว่าลูกโกรธแค้นบาฮูบาลีมากๆ
วันนี้เราอบ อบขนม
เขาเลยบอกให้บัลลาใช้อำนาจความเป็นกษัตริย์สั่งลงโทษประหารชีวิตบาฮูบาลีไปซะ
แล้วก็มาเลือกมาเลือกเป็นอุณหภูมิ ร้อยแปดสิบ
แต่ทางด้านบัลลาก็รู้ดีว่าคำสั่งนี้จะต้องให้สีวากามีเห็นด้วยเท่านั้นเขาจึงจะทำทุกวิถีทางให้สีวากามีเป็นคนสั่งประหารบาฮูบาลีด้วยตัวเธอเอง
ถ้าใครอยากจะเพิ่มอยากจะลดเราก็กด ลบกดบวก พอเราโอเคสำหรับโปรแกรมสำหรับความร้อนเท่านี้แล้วเวลาเท่านี้ เราก็กดตัวนี้เลย
หลังจากนั้นบิจาลาก็คอยมาพูดยุแยงให้สีวากามีเกลียดบาฮู
คือเริ่มเริ่มที่เราจะอบ แค่นี้เรียบร้อย Lucky Flame
บาลีซึ่งเดิมทีเธอก็ไม่พอใจเขาอยู่แล้วเพราะได้ยิน